สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาสรุปข่าวแล้วก็ราคาทองคำวันวานนี้นะครับ ทองคำปิดตลาดที่ 1,313.90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น 5.60 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซิลเวอร์ปิดตลาดที่ 15.244 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เพิ่มขึ้น 0.33 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ น้ำมันดิบปิดตลาดที่ 64.61 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้น 0.63 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดตลาดที่ 26,157.16 จุด เพิ่มขึ้น 6.58 จุด สรุปข่าววันวานนะครับ วันวานนี้นะครับ ราคาทองคำก็ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะ โดยได้รับปัจจัยหนุนนะฮะจากการที่ ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคง อ่อนค่าลงนะครับ หลังจากที่ มติของ ที่ประชุม นโยบายการเงินนะครับ ที่มีการประชุมในวันที่ 19 แล้วก็ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ นะหลังจากรายงานการประชุมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ก็ระบุว่า เฟดจะยังคงใช้ความอดทนต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปนะครับ พร้อมกับส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับนะฮะ โดย เปิดเผยรายงานว่าเฟดนะครับจะยังคงพิจารณาจากภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ สถานการณ์การเงินทั่วโลกนะฮะรวมไปถึง แรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อนะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับนะฮะมีทิศทางไปใน แนวทางเดียวกันว่า จะ ใช้ความอดทนนะฮะในเรื่องของการ ปรับ อัตราดอกเบี้ยนะครับระยะสั้นนะฮะ นะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับของทางฝั่ง ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนี CPI นะครับนะฮะหรือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในเดือน มีนาคมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ นะอันนี้ก็เป็น ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศมาเมื่อวานนี้นะครับ เราข้ามมาทางฝั่งยุโรปนะฮะทางฝั่งยูโรโซนนะครับนะเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมนะครับในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยธนาคารกลางนะครับยุโรปนะฮะก็ มีการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ โดย ทาง ECB นั้นนะฮะก็ยังคง ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับนะไว้ที่ระดับต่ำต่อไปนะครับโดยทาง ECB เนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจของ ยุโรปนะฮะก็ยังอยู่ในภาวะที่ยังอ่อนแอนะครับนะแล้วก็ ทางประธาน ECB นั้นก็ยังเตือนด้วยว่านะครับ ความเสี่ยงนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็จะส่งผล ระยะยาวนะครับนะฮะซึ่งบอกว่าเศรษฐกิจนั้นก็ยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับนะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะฮะที่ ECB นั้นยังคงตึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านความคืบหน้าของ Brexit นะครับ นะทาง ประเทศสมาชิกของ สหภาพยุโรปนะครับ EU นะฮะ 27 ประเทศนั้นก็ได้เห็นชอบนะฮะให้อังกฤษนั้น ขยายระยะเวลาการถอนตัวออกจาก EU ออกไปเป็นวันที่ 31 ตุลาคมนะครับซึ่งก็ นานกว่าที่ นางเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะฮะได้ยื่นขอไว้ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับทาง Brexit นะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านปัจจัยทางเทคนิคกันบ้างนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ราคาทองคำก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับนะแล้วก็ สัญญาณทางเทคนิคนั้นนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางก็ยังคง ตัดกันขึ้นอยู่นะครับตัดขึ้นนะฮะแล้วก็ราคาก็เคลื่อนตัว เข้าหากรอบแนวต้านแล้วนะครับซึ่งเรามองกรอบแนวต้านไว้ 1,308 เหรียญแล้วก็ 1,313 เหรียญตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและตอนนี้นะฮะแนะนำว่านักลงทุน ที่สถานะมีกำไรอยู่แล้วนะฮะแนะนำว่าควรที่จะปิดสถานะทำอะไรออกบางส่วนก่อนนะครับนะเพราะมองว่า บริเวณโซนแนวต้านดังกล่าวนั้นนะครับอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมานะครับ นะฮะการเทขายระยะสั้นนั้นนะฮะมองว่าหากยังไม่หลุด 1,295 เหรียญลงไปนะครับนักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับนั้นก็หมายความว่า เมื่อมีการอ่อนตัวนักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ความคืบหน้าใน ราคาทองคำล่าสุดนะครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนนี้กันนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งคืนนี้นะฮะก็จะมีการประกาศ จำนวนผู้ขอรับสิทธิการว่างงานนะครับจากตัวเลขคาดการณ์ว่าจะขอรับเพิ่มมากขึ้นนะครับจากครั้งก่อนหน้านี้นะฮะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำได้นะครับ อีกตัวเลขหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนของดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ ตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนั้น ตัวเลขคาดการณ์นะครับว่าคาดการณ์จะเพิ่มขึ้น 0.4% นะครับจากครั้งก่อนหน้านี้อยู่ที่ 0.1% นะครับก็มากกว่าครั้งที่แล้วนะฮะอันนี้มองว่าจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะฮะ ปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะครับเราก็ต้องมาดู แนวโน้มนะครับของทองคำนะฮะว่าทิศทางของแนวโน้มทองคำนั้นจะ ไปในทิศทางใดซึ่งเราก็มองว่าทิศทางของทองคำนั้น ถ้ามีตัวเลขเข้ามากระทบนะฮะให้เกิดการอ่อนตัวลงมาก็ยังมองว่าน่าจะเป็นลักษณะการ ย่ออ่อนตัวแล้วก็ เพื่อขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของ ทาง GCAP เรานะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายนะครับกับทางบริษัท GCAP นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับ นักลงทุนนะฮะ ที่ ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้ช่วงเวลาประมาณ 8:50 น.ถึง 9 น.นะครับก็เป็นช่วงที่จะ รวบรวม รายงานตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคให้กับนักลงทุนได้รับทราบกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับนักลงทุนที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ